ตั้งใจอยากมีลูกแฝด6คน บ้านหรู 10 ล้าน ดาเอ็นโดรฟิน ปลื้มสร้างไว้ให้ลูก เผยข่าวดีตั้งท้องทายาทคนแรกแล้ว นักร้องสาวเสียงทรงพลังดาธนิดาธรรมวิมลหรือดาเอ็นโดรฟิน หลังจากควงแขนแฟนหนุ่มแรปเปอร์เดนิสไทคูนเข้าพิธีหมั้นและจดทะเบียนสมรสไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก่อนจะจัดฉลองวิวาห์ไปเมื่อเดือนกรกฎาคม นับวันความรักก็ยิ่งหวานมากขึ้น หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานมา ก็พร้อมมีทายาทและปล่อยธรรมชาติ อยากมีอยากสร้างครอบครัวที่ใหญ่ พร้อมสร้างบ้านไว้ดูแลลูก ส่วนทางด้านดามั่นใจว่าสามารถดูแลครอบครัวได้ ถ้าหากมีลูกเยอะขนาดนั้น เนื่องจากหนุ่มเดนิสดูแลแม่และครอบครัวของเขาดีมาก และหากมีลูกก็คงจะต้องดูแลลูกดีมากๆแน่นอน ขณะที่ทางด้านหนุ่มเดนิสกล่าวว่าใช้ชีวิตมาเต็มที่แล้ว ถ้าเจอคนดีๆได้เปลี่ยนชีวิตตัวเอง ต่อยอดกลายเป็นครอบครัวที่สวยงามก็น่าจะดีกว่า และล่าสุดทางด้านดาเอ็นโดรฟินก็ได้ประกาศ